ก็สวัสดีจ้าจ๋าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาให้กำลังใจแม่จูนรอบดึก <laughs> บ่ได้หาเวลาแต่หาเวลาขึ้นบ่ได้พี่น้อง <laughs> ยามกลางเว็นก็ว่าบ่แม่นเวลาเจ้าของ พอถึงเวลาตัวเองก็ฝนตกเนาะ ก็ขึ้นไม่ได้ พอจะนอน ก็หิว <laughs> ขึ้นมากิน <laughs> กินเลยก็มานั่งไลฟ์ โอ้ยเนาะ เป็นมันบอกกับแม่คำอย่างดีว่าวันนี้จะไม่กินข้าวเย็นนะ แม่คำคุยกับแม่คำ ไม่ ต่อไปจะไม่กินข้าวเย็น โอ้ ทรมานเลยแม่คำเลย กันว่าหิว คิดเห็นแต่แนวกิน <laughs> แม่ภูมิบอก พี่โปมสวัสดีค่ะ แม่คำแอบหัวเราะ แม่ภูมินาโคกสวัสดีค่ะ น้องแก้ว น้องแก้วสวัสดีค่ะ พี่จูนแอบมาขึ้นรอบดึกเด้อ ตอนกลางวันไม่ได้ขึ้น น้องแก้วก็ขอบคุณนะคะที่แวะมา แก้วเก้าสวัสดีค่ะ จากแม่ภูมิ แม่นัก แม่คำนาโคกก็แม่ภูมิ แม่ภูมิ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ อ้าว พี่จูน สันจ้า น้องแก้ว คนมากินข้าวแลงมาสารภาพ คือขึ้นยามนี้ ขึ้นยามนี้ตัวพี่ว่าสิขึ้นหัวค่ำ ฝนตกบ่ได้ขึ้นแม่น้องแก้ว ก็เลยนอนบ่หลับ มาหาซอกแนวกิน คนบ่กินข้าวแลงมาหาซอกแนวกิน กินแล้วก็นอนบ่หลับ ไปเปิดบ้านจักหน่อยก่อน ขอบคุณนะคะที่แวะมา ไม่เป็นไรนะคะ ทักนิดๆหน่อยๆก็ขอบคุณมากๆ <laughs> อ๋อจ้า ขอบคุณจ้า ตามภาษา สว มื้อนี้ผิดสัญญาเด้อแม่คำ สัญญาว่าจะไม่กินข้าวแลง <laughs> บ่ได้กินข้าวเด้อค่ะ กินแคนตาลูป <laughs> แม่คำ บ่ได้กินข้าวเด้อ อดได้จักมื้อ <laughs> อดได้จัก สิอดได้จักมื้อเนาะ คนเคยกินเนาะ นอนบ่หลับเลย คิดนำอำลำอำลำเลย แล้วเก้าขอบคุณค่ะ อดได้จักมื้อน้องแก้วว่า อด คันว่า คันกินข้าวแต่เว็นเนาะ กินแต่ บ่แม่นกินแต่เว็น กินแต่บ่าย ว่าจะนอนอดแล้ว แม่คำกินยายัง แม่คำ แม่คำบอกกินยาแล้วจะนอนแล้ว ว่าซั่น <laughs> มาหัวเราะแม่จูนนอนบ่หลับ หิวข้าว อดข้าวบ่ได้ กินแคนตาลูปไปสองซีก คันมีแนวอื่นหลายคือสิกินกว่านั้นอยู่ดอกมันบ่มี <laughs> มีให้กินเท่านั้น แก้วก้าขนมหนึ่งห่อจากแม่ภูมิสะใภ้ชัยภูมิค่ะ กินแต่น้อยๆกินแต่น้อยๆกินแต่กินน้อยๆแม่นบ่ ตอนไหลคือหาววอดวอดแม่คำ <laughs> ค่อยๆลดลง กินแต่กินน้อยๆกินค่อยๆลดลงแม่นบ่อันมาเซาจุดพุดเซาบ่ได้ดอกเนาะแม่คำเนาะมันทรมานเนาะ ก็อยากสิลดนี่น้องแก้วกางเกงยีนพี่จูนเคยใส่ มาเดี๋ยวนี้ใส่บ่ได้จักโตใส่เขาซุบเข้าไปแล้วก็รูดซิปบ่ได้ <laughs> ติดตะขอบ่ได้ <laughs> ค่อยลดลงแม่คำว่าขอบคุณค่ะแม่ภูมิน้องแก้วว่า เสียดายสิลดหุ่นใส่กางเกงยีนคืนมันสิได้บ่ <laughs> จาก55เดี๋ยวนี้58แล้วน้ำหนักนั่น 55.5 เดี๋ยวนี้58.7แล้วน้องแก้ว <laughs> แก้วนี่อ้วนจ้า น้องแก้วสูง สมส่วนอยู่เด้อ แต่แม่จูนนี่แล้วเลยได้เท่า <laughs> ซ้ำนี่ก็บ่มีแอวแล้ว ตอนนี้ก็มื่นตาบ่ขึ้นแล้วแม่คำว่า แม่คำนอนนอนนอน อ่ะสู้สู้สู้นอนนอนนะคะแม่ภูมิบอกขอตัวขอบคุณค่ะเอาพักผ่อนพักผ่อนสว บ๊ายบายค่ะฝันดีค่ะ นอนนอนเด้อ เดี๋ยวแม่จูนอีกจัก10 นาทีแม่จูนก็จะลงแหละ